อำนวยปะ
อยู่อำนวย
เออเจอกันอำนวย
อันนี้ในส่วนของผมถ้าเกิดพร้อมแล้ว
งานร้านจะได้พี่อ้อยงานร้านจะได้
ชำระเรื่องสินสงครามนะครับแล้วก็
เฮียอะไร
ถ้าทาง Leopard ต้องการ protect ก็เดี๋ยวมาติดต่ออีกที
ได้ครับเลขเลข
เฮ้ยไปเดินเล่นเซิร์ฟหลักกันปะ
ไปด้วยดิ
ไปไหมล่ะ
มาเดินมาเดินมาเดินเดี๋ยวขึ้นมา
มาเมื่อเนี่ยมาเมื่อ
เพลงบวกห้าให้เลย
อะไรครับลุง
สองห้าหนึ่ง ต่อไหมครับต่อไหมครับผมไม่ถอยสักเซนนะเด็กผมอยากต่ออ่ะ ผมอยากต่ออ่ะ ผมอยากต่ออ่ะ ยังไม่มันเลยต้องมันกว่านี้อีกอ่ะพอดีผมไม่ถอยสักเซนด้วยเดี๋ยวผมอยากต่ออ่ะ
พอก่อนครับลุง
เอาแสดงว่าถอยถูกต้องไหม
อะไรนะครับ
แสดงว่าถอยถูกต้องไหม ถ้าไม่ต่อนี้แสดงว่าถอยใช่ไหม
นี่ผมจะออกคุก
อันนี้คือถอยใช่ไหม ถ้าถอยก็บอกว่าถอยแค่นั้นเอง
อ่าที่ support ครับผมไม่มีอะไรแล้วนะครับนะ
โอเคครับผม
ครับผม
งั้นต่อสินะโอเค
โอปี้ถึงยัง
ถึงแล้วพี่จะถึงแล้ว
ร้านไหนร้านไหน
ไม่มีคนครับ
ร้านแดงร้านแดงร้านแดง
เฮ้ยไอเฮียมันมันเมินกูจัดอ่ะกูถามมันอ่ะว่ามันถอยไหมมึงหามันดิมึงตามหามันดิว่ามันไปเจอกันอยู่ที่ไหนวะ
เอามันเมินอีกแล้ว
มันเมินกูอีกแล้วเนี่ยมึงไปตามมันดิว่ามันอยู่ไหนวะมึงหามันดิว่ามันนัดคุยกันที่ไหนวะจะได้ใส่ต่อ
เมื่อกี้เมื่อกี้บอสแต่แล้วเมื่อกี้
เออเมื่อกี้เบ้าจัดเลยอ่ะ หาตามหาดิตามหาดิตามหาดิ
ไอ้ปอย
จำเดียวผ่านอยู่ที่ไหนนะริมเลป่ะอยู่ที่ไหนนะ
ริมเลริมเลตรง
ใช่ริมเลจำเดียวผ่านอยู่ริมเลครับ
สวนสนุกเหรอ
ใช่
ใช่ใช่ใช่ตลาดนั่นแหละตลาดนั้น
มาดิมาดิมารวมกันดิมารวมกันดิมารวมกันดิมามารวมกันดิ
ยังไม่ได้ปล่อยมือเลย
รวมไหน
ริมเลอ่ะหามันดิว่าไปอยู่ไหนอ่ะมันนัดคุยกันไหนอ่ะ
มันแค้นเราแน่มันเอาเราต่อตัวเลย
เรื่องผ่านมันอยู่ไหนวะริมเล
ดูดิว่ามันอยู่ไหนวะ
ริมเลตลาดริมเล ไม่ย้ายนะ
ยัง แต่เรามีคนหนึ่งอ่ะ
เผื่อมันอยากได้คืนครับเงินอ่ะ ถือมาเอามาให้มัน
ร้านไหนว่างบ้าง
เผื่ออยากได้คืน
ต้องเล่นร้านแดง ให้พี่มาดีใส่หนักตอนมา
หาของขึ้นไฟฟ้าเดี๋ยว
อยู่ในตาย ผม
กูจะติด แล้วเข้าไปยังไงวะเนี่ยเฮ้ยมาช่วยกูหน่อยดิกูอยู่ริมเลอ่ะไอ้มงกุฎสีชมพูอ่ะไอ้เหี้ยกูติด
พี่
ก็ได้ละได้ละ
อันนี้มัน
เฮ้ยมันอยู่ริมเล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 มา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 ไม้หมดไม้หมด
หนึ่งพันวิ
มีโปรเทคหรือเปล่า
กี่วิเหลือกี่วิ
พี่ไปบอกไปก่อนก็ได้ผมไม่มีเวลา
มั้งโปรเทคอะ
สามวันเองเหรอ
หรือสิบอะไม่รู้อะ
เลมันเป็นริมเล
จบสวยแล้วเนาะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
กล่องซ่อมปะ
สองร้อยวิ ไม้หมดเลยเร็ว
ไปริมเลหน่อยอ่ะเหรออันเนี้ยแลนชมแลนชมพูอ่ะสวนสนุกอ่ะ
ก็ถึงแล้วก็ถึงแล้ว
บอสกลับมาหน้าคุกกำลังไป
คุกอยู่สามนะครับแป๊บนึงกำลังแหก
พี่กูจะเด้งคุกแป๊บนึงนะ
กี่วิพี่มาดีผมอุ้มได้ อยู่ใกล้พี่
ยี่สิบยี่สิบ
เอามามา
พี่นิวอุ้มไปเลย เฮ้ยขอทีงานท่อนึงดิสามเก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์นะนี่งานท่อข้างบน
ๆมาหมดยัง เดี๋ยวใครไม่มา
ลุงมีเวลาครบไหมครับหนึ่ง
มีมีหกนาทีเอ้ยอีกเก้าสิบวิเดี๋ยวบอกเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
ใครไม่มามีสิบสี่นะ
กำลังไป
ผมก็เดิน
แหกคุกอยู่สามนะ
มันกดชุดไปแล้วแต่ตัวมันไม่นั่งลงเลยมันเป็นอย่างเงี้ยผมเป็นมาตอน ใช่ใช่ใช่มันมันจะยืนเฉยๆแป๊บนึง
อุ้มกูหน่อยดิอุ้มหน่อยดิ
เราน้อยกว่าแม่งไงเนี่ย
อุ้มหน่อยดิ
ยิ้มมาดิ
โอ้
ใช่
เจอติดผมด้วย
ถ้าจุ่มเขาแบบมันยืนเฉยเลย
อุ้มดิเฮ้ยอุ้มกูดิ ตรงนี้ สามสิบวิรอกัน
ไม่ผมเคยทำแล้วพี่แฟรงค์คือ ถ้าใครไม่มาผมคิดไว้คือ มันก็ไม่ต้องเบิกเงินแดงไม่ต้องอะไร คนที่ทำก็ใช้ได้ คนที่ไม่ทำมันมีรายชื่อ list ไว้อยู่แล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
แยกไป
ใช้เวลาคู่ไงแยกไป ถือวุฒิถือวุฒิมันถือเหมือนกันอะถือดิ ต่อไหมครับต่อไหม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  เห็นถืออาวุธนี่ต่อปะ
ใครถือครับนี่
อ้าวมีคนถืออยู่ไม่ใช่เหรอนะ
ใครถืออาวุธวะ ไม่น่ามีนะครับ
เห็นอยู่นะ
อยู่อยู่ไหนกันนะครับตอนนี้
ริมเลแลนด์ชมพู
ชมพูอ่ะ
เอ้ยใครถืออาวุธ
ผมเพิ่งเกิดตกเขา
มีครบมี
ไม่น่ามีนะ
มึงเห็นคนถืออาวุธปะกูเห็นนะคนหนึ่งมึงเห็นมันกูปะ ไอตัวด้านหลังสุดไอหัวขาวอะแสดงว่าบั๊กใช่ปะ
ไม่ไม่เห็นครับลุง
เขาเห็นเอเคข้างหลังเป็นอาวุธแล้วอ่ะ
ต่อไหมครับต่อไหมครับต่อไหมครับ
ต่ออะไรครับผมแพ้แล้ว
ผมยังไม่รู้สึกว่าพวกคุณยอมเลยอะเด็ อยากต่ออะ อยากดึงทรงลงหน่อยอะ เห็นทรงเยอะจัดเลยอะ
งั้นผมขายต่อไหมครับขายทรงต่อ
ได้เด็
เฮ้ย
เอาดิเอาดิเอาดิใส่เลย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 
ไม่ต้องสอนไม่ต้องสอนไม่ต้องสอน ไม่ต้องสอนไม่ต้องสอน
น้ำเว้ยมันเป็นปลาแล้ว
เป็นโคแมนแล้วลงน้
มันสวนกูนะไอ้เหี้ยนี่สวนกูนะไอ้เหี้ยนี่สวนกูนะ
นี่มันควักไม้ตีสวน
สวนอยู่นะ
มันควักสวน
สวนก็ต่อสวนก็ต่อ
มันสวนอ่ะ
สวนก็ต่อสวนก็ต่อ
เอาเอากลับไปตรง ชายหาดอะ รวมลงกันไว้หน่อยศพอะเอาห่างๆพับหน่อย
สวนต่อยสวนต่อยสวนต่อยสวน
รูปไปแล้วนะที่มันตีสวนอะ
ถ่ายรูปไปแล้วยังถ่ายรูปไปยัง
ถ่ายรูปไปแล้วครับ
น้ำหนีกูเดี๋ยวกูเป็นอควาแมนเอาแม่ง
เอาห่างๆพับหน่อยชิโร่
ได้ได้ยี่สิบใบได้ยี่สิบใบ
ส่งมาตรงนั้นมันนั่นอยู่
หนีตัวนึงนะผมเป็นอควาแมนอยู่
เอ้ปล่อย
ดูทั่วๆนะดูทั่วๆหน่อยเราวิ่งขึ้นไปข้างบนมีเปล่า
เอากลุ่มใหญ่วะ
ข้างล่าง
เขาสวนแล้วเขาสวน
เพื่อนตายชุบเพื่อนหน่อย จะเอาศพให้
น้ำหนีไม่รักเพื่อนเลย
ได้ดิเดี๋ยวเอาศพไปกองก่อน ดีหน่อย
ไม่ทรงมันเยอะอะเดทรงมันเยอะเดมันเมินอีกแล้วอะถามว่ายอมไหมยอมไหมยอมไหมอะเด ถามว่าทรงเยอะเดถามว่ายอมหรือเปล่า ถอยหรือเปล่าอยากได้ยินคำว่าถอยอะคำเดียวอะ
ตัวนึงนะแม่ง
อยากได้ยินคำว่าถอยอะแค่คำนั้นคำเดียวอะ
อ้าวชิบหายแล้ว อ้าวตีสวนด้วย
ไม่เป็นไรมันก็โดนอีกยี่สิบใบไงมันโดนอีกยี่สิบใบไง
ตีแล้วยี่สิบใบแล้วตีแล้ว
มันตีแล้วได้ยี่สิบใบไง
มันจะคนเดียวด้วยประมาณสี่ห้าคน
เฮ้ยกูแคสกูแคสสัตว์ สีมันเยอะดิผมขอดึงศักดิ์ศรีมันลงมาหน่อยอ่ะ ศักดิ์ศรีมันเยอะเกินนะดิ แต่ละคนแอคชิบหายอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้เรียกว่าต้องการให้ยอมนะผมยังไม่ได้พูดเลยว่าให้ยอมนะผมแค่ถามว่าถอยไหมคำเดียวอะถอยไหมคำว่าถอยเนี่ยถอยก้าวหนึ่งเนี่ย ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะพูดได้ไหมจากปากมันอะคำว่าถอยอะ ผมยังไม่ได้บอกให้ยอมเลยนะผมยังไม่ได้บอกให้ยอมเลยนะว่าเอ้ยมึงยอมมึงยอมยังมึงยอมยัง ไม่พูด เลือกที่จะเดินหนี มันต้องมันต้องดึงทรงลงอ่ะ